เอาละครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ DeathDTman TV รายการที่ไม่มีคอนเทนต์จะลงแล้วตอนนี้ <laughs> เล่นแต่ League of Legends เฮ้ย เมื่อไหร่ PC จะมาเนี่ย ไม่เล่น PC นานแล้ว <laughs> ที่จริงผมก็จะเล่น Twisted Fate นะครับ คลิปนี้ที่จริงคลิปนี้น่าจะเป็นคลิป Twisted Fate แต่ว่า สภาพ Twisted Fate ตาตะกี้มันแย่มาก ผมก็เลยต้องเปลี่ยนมาเล่น <laughs> คาม่าแทนนะครับผม เฮ้ยเฮ้ย ผมซ้อนได้นะ ทุกคนมันเห็นผม แต่เพื่อน เพื่อน <laughs> เพื่อนทิ้ง โอ้โห ได้แล้วล่ะ ผมน่าจะได้คิวแล้วล่ะ ไม่มี ulti ใช่ไหมเฮ้ย มันมี ulti เฮ้ย ไม่เอาไม่เอาไม่เอา <laughs> ตีหมดแล้วเฮ้ย เอา คุณพยายามช่วยเพื่อนใช่ไหม พยายามช่วยเพื่อนใช่ไหม ทำไมถึงช่วยเขา ปล่อยเขาตายก็รอดแล้ว เฮ้ย เฮ้ย โป๊ก โอ้ โดนด้วย จิน ตัน เยี่ยม ครึ่งหลอดไหม ไม่ครึ่งหลอด นี่แหละครึ่งหลอดของจริง หนึ่ง โดน เฮ้ย หู ไม่โดน <gasps> เฮ้ย ทำได้ไงวะ โอ้โนโอ้ย หลบ <laughs> หลบทำไมเพื่อนโดนเต็มๆเลย <laughs> ตายไหมน่ะ เกือบตาย ไม่น่าเลยเพื่อน <laughs> เป็น support support ก็ห่วงชีวิตนะครับผม เฮ้ย ได้ไหม สวย เฮ้ย ทำไมเบาจังเลยอะ <laughs> เบาจังเลยโยน โยนนี้ ไม่ใช่โยนดิ จะไปว่าเขาโยนทำไมเนี่ย นี่แหละ โยนแล้วล่ะ <laughs> เปลี่ยนชื่อแล้วล่ะ เวก้าได้ไหม สวย เฮ้ย ทำไมมันหนาจังเลย เอ้ย มันบางมาก ฮิวทัน ก็ไม่ได้อยู่ดีนะ โซลกะมาก่อน ถอยเพื่อน ถอย เฮ้ย กาเลนก็มา แย่ละ ดูเหมือนผมจะโดนปิด จิน กลับไปเลยเพื่อน <laughs> นิ่งนิ่ง แต่ทำไมตีไม่เข้าเลย เอ้ย โซลกะเพื่อน เกือบตายแล้วน่ะ <laughs> ช่วยด้วย ทีม ได้โปรด จินถอย มันมีอันตีเพื่อน <laughs> ผมจะหัวเราะเพื่อนตายทำไมวะเนี่ย ไม่เข้าใจ เยี่ยม กลับบ้านละ เฮ้ย อยู่นี่ สวย ทำไมมันไม่ตาย ฮิวให้ ไอ้ชิว ไม่ใช่ฮิว เอาไม่ตาย จิน เยี่ยม อันติ รวบ สอง สาม เฮ้ย จิน สี่ โอ้โห number 4 ของผม แย่ละ ผมอาจจะต้องทิ้งโยเนะนะ บ๊ายบาย <laughs> แต่ผมจะพยายามลาดนะ เวก้าถอยมานี่ก่อนเพื่อน จิน อย่าเข้าไป ปล่อยมันตีแล้วค่อยพยายามลาด ผมจะพยายามลาด ปิ้ว สวย สวยมาก โน้ ทำไมเขาถึงคาจินคาป้อมเลยเพื่อน คาบ้านเลยนะครับผม คาบ้านไม่กล้าจะเข้าไปทำไมเพื่อน ขังมันข้างนอกก็ได้ละ เยี่ยมเราควรจะถอยนะเพื่อน ไม่ควรอยู่นานนะ ถอยไหม ถอยถอยถอยไหม ถอยเถอะ ถอย <laughs> ไม่ถอย นั่นไง โดนแล้วล่ะ เฮ้ย โอ้ แรงอยู่นะ แรงอยู่ ถอยก่อนเพื่อน ถอย นี่ก็ห้าวตีนเหลือเกิน อย่างนั้นแหละ 2 3 4 เฮ้ย ได้นะ ไม่ได้ละ บ๊ายบาย <laughs> ถอยก่อนจิน อย่าห้าว นั่นไง ได้ไหมน่ะ ไม่น่าจะรอดนะครับผม <laughs> แต่ไม่ใช่ความผิดผมละ <laughs> ไปละ ไม่ใช่ความผิดผม เอาเลยเพื่อน อันติ ฮึบ สวย เอ้ย มีคนจะดักเพื่อนผม คุณจะดักเพื่อนผมได้เช่นไร ตายก็เถอะ ทินเดแมนเป็นตัวที่ผมเกลียดมากเลย อันติมันแบบว่า ไอ้พวกตีจ่อๆแพ้ ใครได้ เอ้ย ผมได้ ฮิวให้ ชิว ทำไมต้องพูดฮิวเป็นชิวด้วย ผมไม่เล่นโซลกะ ผมเล่นคาม่า <laughs> จินถอย แฟตมา เยี่ยม ไม่มี damage เลยครับผม ผมก็ไม่มี จินก็ไม่มี <laughs> เวก้าก็ไม่มี ไม่มีใครมีเลย <laughs> เฮ้ย โอ้ สองศพ สวย สวยงาม เอ้ย มาข้างหลังป้อมดีกว่าเพื่อน ถอยมาทางนี้เวก้า ถอยมาดีกว่า เฮ้ย อุ้ย เฮ้ย แข็ง เจ้า แฟตลบ เฮ้ย เอ้า ไม่เอามาทางนี้ทำไม โอ้โน ถอย ถอย จิน ถอยไปเลยเพื่อน ไม่ต้องกลับมา เรามีชายผู้ 200 ปี <laughs> damage เอามัน2 ได้2ไหมเอ้ย อือหือ พลิกจากหน้ามือเป็นหลังตีน เอ้ย หือ โดน เอ้ย เพื่อนจิน ไม่เอา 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 โอ้โห เก่งเหลือเกิน ภาพมันคุ้นๆไหมเพื่อน ทุกคน ดูสิ พรุ่งนี้เวลาเดิม <laughs> กะแล้ว พรุ่งนี้เป็นพุ่มสั่งตาย เอ้ย แข็ง ฝากไว้ที่จิน <laughs> ฝากทุกอย่างไว้ที่จิน <laughs> ไปละ ซัพพอร์ตที่ดีคือซัพพอร์ตที่พึ่งพาไม่ได้ <laughs> เฮ้ย ถอย ปล่อย ใจเย็นนะ กาเลนนะ เราเป็นเพื่อนกันนะ เราอยู่เดมาเซียด้วยกันใช่ไหม ผมอยู่ซอย1 พี่อยู่ซอย2 เฮ้ย ไม่เอา เฮ้ย โอ้โห ห้อยอะไรวะเนี่ย นี่แน่ ตายไหม เป็นไง เจ็บไหม damage ผม <laughs> damage โคตรเบาเลย เฮ้ย น่าเสียดาย เฮ้ย โยนี่ ขอช่วยนิดหนึ่ง เยี่ยม ได้ไหม เขาน่าจะตายนะ ดูจากสภาพ ไม่ <laughs> น่าจะรอดอยู่แล้วล่ะ ผมไปผมก็ตายคู่ เคลียร์คลิปก่อนเพื่อน นั่นไง โอ้โห โดนอีกแล้ว ADC ผม ไม่น่าจะรอดนะครับ <laughs> เราไว้อะไรรอเลย แต่ก็น่าจะได้นะเอ้ยเอ้ยโซโลกะไม่เอาดิเพื่อนเอ้ยเอ้ยได้สอง ทำดีมากโยเนะเอ้ย minion จะมาอีก wave ไหมเนี่ยขอกลับบ้านก่อนได้ไหมโอ้โหมันมาแล้วจะกันยังไงเนี่ยมีฮิวอยู่ขอฮิว ฮิว ได้ไหมน่ะ โยนี้เอามันได้โปรด มังกรจะเกิดแล้วมันเกิดแล้วแหละ ศัตรูน่าจะตีอยู่นะ ตามมานี่ตามมานี่ไม่ได้ตามดิผมมันนำผมอยู่ <laughs> ล้านไม่ได้นี่ report นะครับผม <laughs> มี smite แล้วล้านไม่ได้ป่าแข็ง เกือบไปแล้วเป็นไงกันและกันไงกันสองอย่างพร้อมกัน <laughs> เฮ้ยสามกำลังจะมาผมจะกันให้ <laughs> โยนเกมแล้ว ตายไม่ได้ <laughs> โดน report แน่ๆผมว่าจบเกมนี้ผมโดนแน่ๆเลย report แต่ผมมี buff มังกรอยู่นะเวก้าเบิร์ดมันเดี๋ยวผมปิด job เองหนึ่งศพครับผมเฮ้ยถอยก่อนเวก้าไม่น่าจะไหวโอ้โหเกือบแล้วทำไม sup อย่างผมต้องมาเดินนำหน้าด้วยเนี่ยเฮ้ยโอ้โห damage ผมแรงมากผมมี buff มังกรนะครับผมแข็งโอ้โหผมคิดว่ามันจะมามันไม่มา ulti สวนไม่ได้ ฉีดแตก อยู่นี้เอามันลุยเอา <laughs> กลับได้ไงวะเนี่ย แย่ละเสียบารอน มังกรดูฉีดเอาฉีดเอาเสียบารอนเฉยเออมันไม่กลัวเราเพื่อน นี่ไงกลัวไหมมีคน panic แต่ผมก็ไม่ panic นะครับ เวก้าอ๋อโอ้โหแรงมาก ใจเย็นเพื่อนขอโทษละกัน support ที่ดีคือ support ที่ไม่สามารถช่วยทีมได้เลย อย่างผมนี่ไง เฮ้ยไม่ตาอายใจเย็นเพื่อนอุ้ยโอ้โห damage มันแรงมาก ulti ไปละบ๊ายบาย ขอบคุณครับที่เพื่อนซ้อนให้ผม โอ้โหแข็ง <laughs> จิน เอ้ยผมขอโทษผมไม่ตั้งใจ ใครจะไปรู้ว่ามันจะแรงขนาดนั้น ถึงจะรู้อยู่แล้วก็เถอะนะอุ้ยอู้ คามิว damage แรงมากเฮ้ย ตีมังกรเลยเพื่อนน่าจะได้ร้อยร้อยร้อยจินเอาอีกแล้ว skill <laughs> damage มันแรงมาก เอ้าโอ้ยผมลืมเพื่อนเลยผมอุตส่าห์ ตะลึงกับ damage ศัตรูจน <laughs> ลืม ADC ตัวเองเลยเอ้ยเวก้าเอาให้ได้นะเพื่อนความหวังอยู่ที่นาย โอ้ยได้ด้วย <laughs> เอาจริงดิ เฮ้ยคุณเป็นใครเนี่ยแล้วอยู่เกมก็พลิกนะเอ้ยไม่โดนผมว่ะเอ้ยโอ้โหผมกดโล่ผิด <laughs> กดให้ตัวเอง <laughs> แตกหมดแต่ผมน่าจะได้นะเรามี buff มังกรอยู่แล้วก็บารอน <laughs> เกมน่าจะจบแล้วล่ะ <coughs> เอาละครับก็จบกันไปแล้วสำหรับเกม League of Legends Wild Rift ซึ่ง เกมนี้ก็เราเล่นเป็นเวลา 30 นาทีนะครับผมซึ่งผมตัดให้มันสั้นมากๆเลยนะครับผมเพราะว่า มันยาวเกินไปครับมันตัดยากแล้วมันก็ลงยากเพราะผมลงคลิปในโทรศัพท์ไม่ได้ลงในคอมเหมือนสมัยก่อนนะครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมติดตามกันต่อๆไปด้วยนะครับผมขอบคุณสำหรับกำลังใจทุกท่าน